สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ ครั้งนี้เรากลับมาพบกันในเรื่องการนำเสนอข้อมูลตารางสองทางนะคะ เรามาดูว่าตารางสองทางเป็นยังไง ตารางสองทางเนี่ยจะมีการจำแนกข้อมูลเป็นสองลักษณะ แล้วก็การอ่านตารางสองทางเนี่ยเริ่มจากอ่านเริ่มจากการอ่านชื่อตารางเพื่อให้ทราบว่า เป็นการนำเสนอข้อมูลเรื่องใด จากนั้นก็อ่านรายละเอียดข้อมูลในตาราง เพื่อพิจารณาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ตารางสองทางเนี่ยเป็นได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะ ดูตัวอย่าง เขากำหนดตารางสองทางมาให้นะคะ โดยชื่อตารางเนี่ยก็คือจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาชนิดต่างๆของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ก็คือจำแนกเป็น ผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ จากนั้นเรามาดูคำว่าสองทางก็คือมี มีสองข้อมูลก็คือมีข้อมูลของผู้ชายและข้อมูลของผู้หญิงนะคะ เรามาดูตอบคำถามกันว่าเขาถามว่าอะไร นักเรียนชายชอบกีฬาฟุตบอลกี่คน เราก็มาดูที่ช่องฟุตบอลนะคะ ช่องฟุตบอลก็คือตรงนี้ และดูที่ผู้ชาย ผู้ชายชอบฟุตบอลกี่คนเอ่ย อ่าก็คือ สามสิบแปด คน ก็ตอบ สามสิบแปด กีฬาจุดๆๆมีนักเรียนชอบมากที่สุด คำว่านักเรียนนะคะก็คือรวมทั้งผู้ชายและผู้หญิง เราก็มาดูที่ช่องรวม ช่องรวมช่องไหนที่มากที่สุด ดูบาสเกตบอล หกสิบสอง ฟุตบอล ห้าสิบสี่ วิ่ง เจ็ดสิบห้า ว่ายน้ำ สี่สิบสอง ปิงปอง ห้าสิบแปด เทนนิส สี่สิบสอง ห้า ที่มากที่สุดก็คือ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ก็คือกีฬาอะไรคะ วิ่งใช่ไหมอ่ะก็ตอบ กีฬา วิ่งมีจำนวนนักเรียนชอบมากที่สุดจำนวน เจ็ดสิบห้า คนนะคะ ต่อไปข้อสามกีฬาจุดๆๆมีนักเรียนชายชอบมากที่สุดอ่ะเราก็ดูแค่ข้อมูลของนักเรียนชาย อ่ะอะไรเอ่ยที่นักเรียนชายชอบมากที่สุดแล้วก็มาดูช่องนักเรียนชายก็คือตรงนี้ นะคะอันแรกบาสเกตบอล ยี่สิบห้า ฟุตบอล สามสิบแปด วิ่ง สามสิบ ว่ายน้ำ ยี่สิบเอ็ด ปิงปอง ยี่สิบห้า เทนนิส สิบหก อ่าที่มากที่สุดก็คือ ฟุตบอลนะคะแปลว่านักเรียนชายเนี่ยชอบกีฬา ฟุตบอลมากที่สุดนะคะต่อไปกีฬาจุดๆๆมีนักเรียนหญิงชอบมากที่สุดอ่าเราก็มาดูช่องนักเรียนหญิงนะคะก็คือช่องนี้ ที่เป็นของผู้หญิง อ่าบาสเกตบอล สามสิบเจ็ด ฟุตบอล สิบหก วิ่ง สี่สิบห้า ว่ายน้ำ ยี่สิบเอ็ด ปิงปอง สามสิบสาม เทนนิส ยี่สิบหก อ่าที่ชอบชอบมากที่สุดก็คือ สี่สิบห้า ก็คือกีฬา วิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นกีฬาวิ่ง มีนักเรียนหญิงชอบมากที่สุด อ่ะต่อไป ข้อห้ากีฬาปิงปองมีนักเรียนชอบ กี่คนครูบอกแล้วว่าคำว่า ถ้าเขาถามเป็นนักเรียนไม่ได้แยกเป็นชายหญิง ให้เรามาดูที่ช่อง รวมนะคะอ่ะเรามาดูว่ากีฬาปิงปองเนี่ยมีนักเรียนชอบกี่คน ปิงปองก็คือตรงนี้ ครูบอกว่าให้ดูที่ช่องรวมก็คือ ห้าสิบแปดคนก็แปลว่ามีนักเรียนชอบห้าสิบแปดคน กีฬาที่มีนักเรียนชายและนักเรียนหญิงชอบมีจำนวนเท่ากันคืออ่ะอันนี้เราต้องมาดูทั้งช่องผู้ชายและผู้หญิงว่ากีฬาไหนที่เขา ชอบ มีจำนวนนักเรียนเท่ากันนะคะมาดูอันแรกบาสเกตบอล ชายยี่สิบห้าหญิงสามสิบเจ็ดอ่าไม่เท่ากันนะคะฟุตบอล ชายสามสิบแปดหญิงสิบหกอันนี้ก็ไม่เท่าวิ่งชายสามสิบหญิงสี่สิบห้า ไม่เท่านะคะว่ายน้ำชายชอบยี่สิบเอ็ด หญิงชอบยี่สิบเอ็ดอ่าก็คือกีฬาอะไรคะ ว่ายน้ำนะคะที่มีนักเรียนชอบเท่ากันอ่ะมาดูปิงปองปิงปอง ชายยี่สิบห้าหญิงสามสิบสามไม่เท่าเทนนิสชายชอบสิบหกหญิงชอบยี่สิบหกอันนี้ก็ไม่เท่าแปลว่ามีกีฬาชนิดเดียวที่มีทั้ง ชายและหญิงชอบเท่ากันก็คือกีฬา ว่ายน้ำนะคะ ข้อเจ็ดกีฬาที่นักเรียนชอบเท่ากันคือ ครูบอกแล้วว่าคำว่านักเรียนก็คือให้ดูที่ช่องรวมเพราะเขาไม่ได้แยกผู้ชายหรือว่าแยกผู้หญิงนะคะ อ่าเราก็มาดูช่องรวม อ่าช่องรวมก็คือช่องนี้ อ่าเรามาดูซิว่ากีฬาไหนที่เขาชอบเท่ากัน บาสเกตบอลหกสิบสองฟุตบอลห้าสิบสี่วิ่งเจ็ดสิบห้า ว่ายน้ำสี่สิบสองปิงปองห้าสิบแปดเทนนิสสี่สิบสองอ่ามีกีฬาสองชนิดที่ชอบเหมือนกันก็คือ มีสี่สิบสอง สองอัน ก็คือมีว่ายน้ำกับ เทนนิสเพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่ากีฬาที่นักเรียนชอบเท่ากัน คือ กีฬาว่ายน้ำกับกีฬาเทนนิสนะคะ อ่าต่อไป อ่าเรามาดูข้อแปดนะคะกีฬาที่มีนักเรียนหญิงชอบมากกว่านักเรียนชายได้แก่กีฬาอะไรบ้าง เราก็มาดูช่องนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายดูกีฬาแรก บาสเกตบอลนักเรียนชาย ยี่สิบห้านักเรียนหญิงสามสิบเจ็ด แปลว่านักเรียนหญิงชอบมากกว่านักเรียนชายใช่ไหมคะใช่งั้นบาสเกตบอลหนึ่งและ ต่อไป ฟุตบอล ฟุตบอลเนี่ยชายชอบ สามสิบแปด หญิงชอบ สิบหก แปลว่าผู้ชายชอบมากกว่าผู้หญิง เพราะฉะนั้นฟุตบอลไม่ใช่นะคะ ขีดทิ้งไป ต่อไป วิ่ง วิ่งเนี่ยผู้ชายชอบ สามสิบ ผู้หญิงชอบ สี่สิบห้า อ่า ผู้หญิงชอบมากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นวิ่งก็ใช่ ต่อไปว่ายน้ำ ชาย ยี่สิบเอ็ด หญิง ยี่สิบเอ็ด อ่า ชอบเท่ากันนะคะ ก็ตัดทิ้งไป ต่อไปปิงปอง ปิงปองชายชอบ ยี่สิบห้า หญิง สามสิบสาม อ่า ผู้หญิงชอบมากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นปิงปองก็ใช่ เทนนิส ชายชอบ สิบหก หญิงชอบ ยี่สิบหก อ่า ผู้หญิงชอบมากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นเทนนิสก็ใช่ อ่ะ เราก็ตอบได้เลยว่า กีฬาที่มีนักเรียนหญิงชอบมากกว่านักเรียนชายได้แก่ อันที่หนึ่งก็คือบาสเกตบอล อันที่สองวิ่งนะคะ อันที่สามปิงปอง และอันสุดท้ายก็คือเทนนิสนะคะ อ่า ไม่ยากนะคะ นักเรียนลองค่อยๆทำเนาะ อ่า เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนก็ทำใบงานที่สอง การนำเสนอข้อมูลตารางสองทางเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย